เอาละครับก็เจ็ด เอาละครับก็กราบสวัสดีครับโอ้โหก็อยู่ในเกม Dragon Ball Legends นะผมก็ได้โกคูแบ็คมาเข้ามาครับนี่ครับ นี่ครับ
Goku's powers are all mine now.
ตัวนี้นี่แหละครับ ที่ผมได้
Goku's powers are all mine now.
นี่ ตัวนี้แบบโคตรเท่เลยทุกคน บอกเลยครับ ตัวนี้โคตรเก่งเลยแล้วก็บอลเลเจนด์เนี่ย เก่งที่สุดในโลกคือในเกมคนนี้แหละ ชื่อว่าโกคูแบ็ก แล้วก็สามารถเป็นซูเปอร์ไซย่าได้นะครับดูนะ ดูนะครับ เนี่ยมันสามารถจะเป็นซูเปอร์ไซย่าได้เลยนะคะซูเปอร์ไซย่า เป็นสีชมพูแล้วเขาก็เท่เลยครับ ถ้าอยากลองทดลองก็เดินทดลองเลยครับ ผู้ชม ลองดูแล้วครับเพราะผมได้แล้ว เดี๋ยวมาลองดูครับ
You are a fool to challenge a god.
นี่นะครับเป็นการ เป็นทดลองครับทดลองครับเอามาทดลองเล่นครับลองดูครับ แม่งต่อยโคตรแรงบอกเลยคนนี้โคตรโหดคนอะคนได้ยากมากครับ ผมดีใจผมได้นี้มาเลยอะทุกคน ถ้าแบบโคตรเท่อะ
Let's savor your demise.
ดูดิแล้วก็มี skill ด้วยเนี่ย โคตรเท่อะ โอ้โห โอ้ยอ่ะ แล้วก็สามารถเป็นซูเปอร์ไซย่าด้วยครับนี่ครับซูเปอร์ไซย่า โคตรแจ๋วอะทุกคน โอ้โห แบบขนาดนี้มันจะเป็นยังไงครับ โคตรเท่โคตรเท่ โอ้โหทุกคนมันโคตรแรงครับผมแล้วก็มี skill ด้วยนะครับจะเป็น skill ดาบครับผม skill ดาบสีชมพูโคตรเท่ โอ้โคตรแรงทุกคน
The time of judgment is at hand.
โอ้โหโคตรแรงอะครับ โอ้โห โคตรแรงอะ รุนแรงมากเลยอะ วันนี้ก็ผมขอลาไปก่อนนะคะตอนผมอะได้อันนี้มาโกคูแบ็กเป็นซูเปอร์ไซย่าด้วยนะครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
Let's get down to it.